สบายด
ดีสีวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนมาจากปะลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าที่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่าหลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อหลายวันก็มื้อนี้ก็มาลงคลิปก็มานั่งลิ้นอยู่เถียงนาเนาะทุกคนบ่เป็นเถียงนาเราเด้อเถียงนาแคมทางเนาะเราก็ซื้อตำหมี่มากินเนาะนี่
ปากคือแดง เห็นไหม
สามสิบพัน เกือบเงินบ่พอ เกือบบ่ได้กินเกือบเงินบ่พอพ่อแม่พี่น้อง มีเงินจำกัดส่ำนั้นเนาะสามสิบพันถ้าเป็นเงินไทยก็บ่รู้ว่าจักบาทเนาะแต่หิวข้าวบ่ายโมงแล้วตอนนี้ก็บ่ทันได้พากันกินข้าวกินน้ำก็เลยออกมาลิ้นอันอยู่แถวนี้เนาะเน็ตมันดีแล้วก็ซื้อตำหมี่มากินพร้อมแคมทางบ้านเราเอง ตัวใดไม่ถูกตัวนั้น
นี่นะถูกเนาะ
กูอยากกินแต่ก้อนเลือดมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขยับไปไกลเถอะเนาะคุณนะ
ก้อนเลือดนี่กูจองข้อยมักกินก้อนเลือด ลูกชิ้นยกให้สาวแพรวตำหมี่จานละสามสิบพันอยากเจอของดีนั่นก็
ของดีครับ
ขอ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 
ของดีครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเอิ้นพี่น้องนะแพรว
มาเด้อพ่อพี่น้องซื้อข้าวให้มา
บ่เผ็ดจังเนาะสามสิบพันส่ำกันกับซื้ออยู่หลักสามคันซื้ออยู่หลักสามหั้นสีสันมันสิแบบแซ่บกว่านี้เข้มข้นกว่านี้เนาะ
อืมอืม
ขนาดส่วนหลายข้อยซื้อมาแต่นอก ซื้อมาแต่หลักสามสิบห้าตลาดหลักสามสิบห้าพู้นแต่มันไกลเจ็ดแปดกิโลพู้น
ไปน้ำมันเพียงตับเลย
แต่บ้านเราไป มันก็บ่คุ้มเนาะเราบ่ได้ออกไปซื้อหยังหลาย ส่วนมากข้อยจะบ่ค่อยซื้อร้านทางเข้าบ้านเนาะ ส่วนหลายมีแต่ไปซื้อกินอยู่นอกพู้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้ออกไปแถวนั้นเนาะ งบมีจำกัดมันก็เลยบ่ได้ไปแถวนั้น มันก็เลยได้มากินร้านนี้เนาะทุกคน มันก็สู้ร้านนั้นที่เราซื้ออยู่พู้นบ่ได้เนาะ
เด้อ
อืม อืม ซื้อข้าวเหนียวมานำนี่ค่ะ
หิว
ซื้อมาแต่เรือนปั้นหนึ่งอย่าเปิดผักอะไรแล้วมันโคล้มแฮงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ค่ะจักล้มอีหยัง บ่ได้มักในลมไปสิค่ะเหือบ่ออกมันมันมักเจ็บหัวเจ็บหางคันลมออกค่ะ
ถ้าแดดเนี่ยแดดก็มันจุ่มห่อนอีก
แดดก็แดดจัดโพดแดดแบบบ่มีลมคืออันมื้อเรามารดสวนมื้อนั้นก็บ่ไหวคือแดดแบบธรรมดาแบบลมเย็นๆธรรมดาคืออยู่อันนี้หาลมแรงอีหลีเดะเนี่ยเราก็นั่งผิดทางอีกนั่งปิ่นหน้าทางใต้ปิ่นหลังใส่ลมส่ำผมสิเข้าปากแต่คันว่าสิปิ้นอันหน้าใส่ลมมันผัดมืดเนาะมันสะท้อนแสงคลิปมันก็มืดอีก
ผมอยากพูดแป๊บนึง
มันคือ
ลองถูกกินแรงทำไปเลย
อืม เวลาตอนอยู่ว่าสามสี่ก้อนนึงมันขาดเปิด
ก็ได้ได้เหมือนกัน
อืมสี่ก้อนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินนำกันใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามให้เด้อฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อ
อืมอืม
อืม
นี่
ข้อยมักกินก้อนเลือดเนาะพ่อแม่พี่น้องลูกชิ้นนี่ยกให้สาวแพรวตำหมี่เลาคือบ่ใส่กระเทียมเจียวให้เนาะคันใส่เทียมเจียวนี่หอมเดะนี่
นี่ ฮะ
ใส่กระเทียมเจียวโรยหน้ามันมันหอมอันนี้เราบ่ได้ใส่ให้อันนี้ค่ะ
ทำบ่เคยเห็น
ตำหมี่แต่ละร้านเขาใส่เบิดเทียมเจียวอืมแซ่บแล้วแม่กินพอบ่ตายกินพออุ่นท้องแต่ละมื้อก็บ่รู้จักฮอดแนวกินคันบ่ซื้อก็บ่มีแนวกินนะพ่อแม่พี่น้องจักสิซื้อหยังซื้อก็ได้วนเวียนแต่แนวเก่าจนบ่รู้แนวสิซื้อล่ะเงินก็ลงแล้วได้คุมื้อนี้หั้นได้แต่ของยังแพงส่ำเก่าอยู่อุกใจอยู่จากที่ว่าซื้อของได้น้อยแฮ่งน้อยกว่าเก่าบัดนี้เงินเงินต่ำลงแต่ว่าเว้าง่ายง่ายก็เงินน้อยลงแต่ราคาของยังแพงส่ำเก่าเนาะซื้อของก็เลยแฮ่งได้น้อยลงจากที่ว่าน้อยอยู่แล้วก็แฮ่งน้อยลงกว่าเก่า
เงินไปพันในช่วงได้เงินไปพันบาทได้ของทั้งอย่างมาในตลาด
อืมถือน้ำมาพร้อมพี่น้องย้านเผ็ดแต่ว่ากินอีหลีก็บ่ได้เผ็ดเนาะ
อืม
เอาเมือคือเก่าเด้อ
เอาเมื่อแหละ
เอาเมือแล้วหายตื้มใส่ตู้ไว้เด้ออย่าไปตั้งไว้แบบนี้อีกนะตัวตัวนั้นก็ตั้งไว้อยู่ตัวนี้ก็ยังสิมาตั้งไว้อยู่บ่เผ็ดปานใด เออแล้วก็ค่อนท้องเออ
เจ้าจ่องมันนำน่ะ
จอกก็จอกกูนะจ๊ะ ไม่ให้กินจอกนะจ๊ะ ยุง
อมเลย
ยุง แต่บ่ได้ให้อม ใส่ผักหยังเด้ ใส่ฮอดผักกาดบ่ สุดยอดเลย บ่ใส่ปลาหมึกให้เนาะ
บ่ยัดอ่ะ
โอ้ลมแรงอีหลี บ่ได้ออกนาหลายมื้อแล้ว
ลายมือใส่
กูนี่บ่ได้ออก
ไม่จะออกหรอ
บ่มีเงินซื้อของกิน
เราด่าน
ออกไปแต่โตออกไปสิหากินเพียงบัดนี้ ออกไปก็บ่มีแนวกินคือเก่า มีเงินแวะซื้อของกินแล้วออกไปคืออยู่ ออกไปบ่มีแนวกินบ่ออกดีกว่าเด้อพู้น ออกไปพู้นมันก็หากินหยังบ่ได้
คลิป
บ่สู้บ่ได้อยากเลย
คลิปหน้าคลิปเย็นกัน
หึ
ต้องขึ้นคลิปย่างคลิปเย็นใช่เหรอ
เฮ็ดตอนน้อยอีหลีเนาะ
อืม
มันจั่งคือได้หลายบ่ ลูกหนึ่งผ่านบางบาง มันก็น้อย มันก็คีบยากน้อย เอ้า กินบัดนี้ก็อิ่มแหละ คันบ่อิ่มก็อดเอา คันบ่อิ่มก็ กินน้ำเขาหลายหลาย
เขาเรื่องหลาย
ข้าวเหลือก็อย่ามันแหล้วเนาะ
ใช่
ว่ามันกินเบิดกันหมด เน็ตอีดีนะดูนี่ค่ะ อยู่เฮือนหาเล่นบ่ได้พี่น้อง สี่จี สามจี ยังยาก ตอนแลงหกโมงเจ็ดโมงแปดโมง
เด็กบ่มันได้
แชตก็บ่อยากไปเบิ่ง Facebook เบิ่ง YouTube ก็บ่ได้
ของเราประมาณที่สองที่สามเล่นได้
คนนอนเบิดบ่บ่ แต่หัวแลงของช้าช้า ลงคลิปนี่แฮงกระเต็ก เจ้าลงทุ่มหนึ่งหนึ่งทุ่มนี่พู้นแหล้วเที่ยงคืนพู้นแหล้วมันสิลงให้ เน็ตก็บ่ได้สะดวกสบายเดะ การที่สิเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดยากเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ง่ายง่ายเฮ็ดคลิปก็เปลืองเน็ตพร้อม เน็ตก็เบิดไวแถมช้า เน็ต เน็ตลาวมันบ่แรงอีหลีอะหลอ นอกจากว่าเจ้าสิไปอยู่ใกล้หลักสัญญาณมันแรง หลักสัญญาณมันบ่อยากทั่วถึง แต่ก่อนก็บ่ได้ทั่วถึงคือกัน แต่ยังเล่นได้ สี่จี คุมื้อนี้คล้ายๆแบบว่าทางศูนย์ทางบริษัทเขาแบบปรับแบบสัญญาณเน็ตต่ำลงติหรือแนวใด แต่เก่ายังเล่นได้อยู่ในเรือนน่ะเนาะ
สี่จี เราก็แห้งเติบแล้ว
สี่จี ก็ลงคลิปก็แป๊บเดียวสิบปลายนาทีซาวนาที อย่างช้าสุดก็เกือบชั่วโมง คุมื้อนี้ปาไปฮอดสามสี่ชั่วโมงพู้น มันเปิด สี่จี บ่ได้เลยมันเปิดได้แต่ สามจี แต่เก่าก็บ่ได้มีหลักสัญญาณใกล้ดอก
กินน้ำก่อน
แต่ว่า อือฮึ แต่ว่ามันกระจายไปทั่วถึง คุมื้อนี้กระจายบ่ทั่วถึง ช้ากว่าเก่ามันใช้ถุงยางอะบ่
อย่างไร
อือ เห็นไหม เต็มแก้วก็พอดอก หลักสัญญาณก็ไกลส่ำเก่า แต่แรงแต่กี้ คุมื้อนี้ไกลส่ำเก่าแต่ก็ต่ำลงช้าลงจักมันเป็นนำหยังคล้ายๆแบบบริษัทเขาปรับค่าอั่นความไวมันลงบ่ เด้อลูกชิ้นเอ้า เอ้า
อิ่มเลย
บ่แซ่บลูกชิ้น คันก้อนเลือดน่ะกินแซ่บลูกชิ้นบ่บ่แซ่บลูกชิ้น
มาในแค่ไหนงานแหงอยู่
อืม
สำนึกกันนะแต่ก่อนแล้วว่า
กว่า ส่ำอยู่ในเรือนนี่คะ บ่ส่ำนะ กว่าเลย สิไปส่ำได้ไดกลัวมันไกลเด้ ทางมันไกล แสบปาก แสบซบ ลมแรง
ว้ายไปแล้ว นั่งกินหมดแล้ว
บ่มีน้ำล้างถ้วย กินอยู่นี่ก็อาศัยตัดคลิปอยู่นี่แล้วก็ลงอยู่นี่แหละ มันจั่งแฮง จั่งบ่เสียเวลาเนาะ เบิดเหลือแต่น้ำจงหลวงน้ำพะลุอะไร น้ำลวกหมี่ค่ะบ่นี่ค่ะ โอ้บ่าวพร บ่าวพรขี่รถไกล แล้วมึงอิ่มแล้วน้ำนี่ว่าล้างจานนะ มันหมิ่น ล้างพอคร่าวๆ ใครที่เข้ามาเบิ่งก็คือว่าอะไรเนาะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงไปเนาะทุกคน ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพ่อแม่พี่น้องเผื่อมีรายได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งอีกเนาะ เผื่อมีกำลังใจเผื่อเป็นกำลังใจให้แหละเฮ็ดคลิปบ่มีรายได้อิหยังเลยก็มันเมื่อยได้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดไปมันก็บ่คุ้มค่านะทุกคนเลย ติดตามมาให้ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำลายอะไรได้ ป้าด น้ำตุกหนึ่งจนเบิด บ่ได้เผ็ดไปกินน้ำลายท่านถือเมื่ออีก คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ทุกคนบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังแต่ละมื้อก็คิดหาแต่แนวเฮ็ดคลิปก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะแต่ละมื้อก็ได้ในใจก็อยากลงคุมื้ออะไรคลิปก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายยายห่างเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีสบายดีชาวแพ้วสบายดี
ไปดิ
บ๊ายบายเด้อ